ตีเหล็กเมื่อยามร้อน หมายถึง ให้รีบฉวยโอกาสทำสิ่งใด ทันที เมื่อยังมองเห็นความสำเร็จอยู่เบื้องหน้า อย่ามัวแต่ผัดวันประกันพรุ่ง เพราะอาจทำให้เสียประโยชน์และพลาดโอกาสดีๆไป เปรียบเหมือนการตีเหล็กให้เป็นรูป เราก็ต้องตีในขณะที่เหล็กยังร้อน แดงอยู่เท่านั้น เพราะถ้าปล่อยทิ้งไว้จนเหล็กเย็นตัว ถึงเวลานั้นเราก็จะไม่สามารถทำอะไรได้ แม้ว่าจะเอาเหล็กไปเผาใหม่ ก็ยังต้องใช้เวลานาน กว่าที่เหล็กจะร้อนแดงอีกครั้ง ดังนั้นเมื่อมีโอกาสดีๆ แล้วก็จงรีบทำ อย่ามัวแต่ประวิงเวลาให้ผ่านไป ตีเหล็กเมื่อยามร้อน สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง สำนวนนี้มักจะใช้กันมาก เพราะเป็นการเตือนใจ ให้คนเราอย่าทรนงประมาท ไม่ว่าจะมีความรู้ปัญญาฉลาดปราดเปรื่องสักแค่ไหน ถ้าประมาทก็มีวันพลาดท่าเสียทีเขาลงได้ ดูอย่างสัตว์สี่เท้า ที่น่าจะก้าวเดินได้อย่างมั่นคง ยังมีวันเดินตกหลุมตกหล่ม หรือพลาดไป ติดกับดักเขาจนได้ แล้วนับประสาอะไรกับเรา ผู้เป็นคนธรรมดาสามัญ ยิ่งถ้ามีความรู้เล็กๆน้อยๆด้วย ก็ยิ่งจะมีทางพลาดพลั้งลงได้ง่ายเข้าไปอีก สี่เท้ายังรู้พลาด นักปราชญ์ยังรู้พลั้ง